Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผม <laughs> มาดูซิว่าวันนี้จะมีแพ็คแย่งชิงอะไรกันบ้างนะครับ เช้าๆแห่งนี้แต่ว่าตอนนี้ผมลงเนี่ยอาจจะไม่เช้าเลยนะอาจจะเป็นบ่ายๆเที่ยงๆแล้วนะครับ ไม่มีลีกนี่เหงาเหมือนกันนะ <laughs> พูดเลยว่าไม่มีลีกนี่ก็เหงาเหมือนกันนะครับ เฮ้ยวันนี้มี JW ว่ะไม่ธรรมดานะเนี่ย ไม่ต้องโชว์ว่าสามารถเปิดได้1,000เพราะว่ากูเปิดได้500ประจำเลย <laughs> แล้วก็มี ไทแรโนซอรัสเล็กนะครับ เจน2นะครับซึ่งผมจะยังไม่ตีนะไปตีตอนเย็นๆดีฝ่า <laughs> เรื่อง4ยกเนี่ยดูความอันตรายของแต่ละตัวซะก่อน <laughs> JW ดีฝ่าสำคัญฝ่านะครับโอ้โหแม่งยิ่งฝ่าก็อีก <laughs> อ่ะมา ตัดสินใจแล้ว JW ก็ JW นะครับ ผมก็จะเอาเป็นตัว ให้มันดูดีๆกันหน่อยไหนๆก็ไหนๆนะครับ ตัวไหนไปดีวะ <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับ มองไม่น่าสู้ได้เลย <laughs> แต่เราต้องเอาน้ำไป2ตัวนะครับเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอา ตัวนี้แล้วกัน ไม่รู้จะไหวเปล่า <laughs> พูดเลยว่าไม่รู้ว่าจะไหวเปล่านะครับผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งฉันเชื่อในพลังของนาย ไม่น่าได้เลย <laughs> ไม่เอาตัวสุดท้ายนี่ต้องเอาแบบ โอเคถ้าอย่างเงี้ยก็พอไหวอยู่นะครับไปลุย <laughs> มาเลยกดพลังโจมตีมันไว้นะครับไม่ให้พลังโจมตีมันมีเลยนะครับถ้ามันเปลี่ยนตัวมากูจะตายไหมเนี่ย400ไม่ตายนะผมจะนี่ทำอย่างนี้ <laughs> ว้าฉันเก็บ stack ไป stack อีกแล้วนายจะทำอะไรได้ <laughs> เปลี่ยนตัวชิบหายแล้วโดนโจมตี400ไม่โจมอ่ะ โหใจดีเกินไปละเราก็จะป้องกัน1 2นะครับเก็บไว้1 <laughs> นานดีนะมันไม่เก็บ stack ไว้นะครับ มาเลย <laughs> ฉันเป็นต่อแล้ว ตาต่อไปนี่แหละประเด็นนะครับปัญหานะครับ ป้องกัน ตาหน้ามันมี3 3กับ2เป็น5ป้องกัน1 2 3ผมคิดว่าประมาณนี้อ่ะ อันแน่ยังอยู่ยังอยู่ <laughs> เอาเซ่ยังอยู่นะครับ นั่นไงเห็นไหม <laughs> เตรียมตัวเตรียมตายเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมใจไม่ใช่เตรียมตัวเตรียมตายเตรียมตัวเตรียมใจพ่ายแพ้ได้เลย <laughs> จัดการมัน นั่นไงนี่ตัวนี้มันเป็นแค่เหยื่อล่อเท่านั้น <laughs> ไหนถึงจับฉันแล้ว <laughs> โจมตี5โอ้โจมตี3เองอ่ะโอ้โหเหมือนมันรู้อ่ะผมตายนะครับ บ้าบอจริงๆเลย ตะกี้มันมี5นะครับโจมตี3เหลือไว้2นะครับ รู้มากรู้มากไอ้พวกรู้มาก <laughs> 1 2 3 4 5เลยเหรอเราจะต้องยัน5เลยนะครับแล้วก็เก็บไว้2เอาให้มันตาย ยาวไว้ ไม่นะเจอเพลาโดดอนเราซะหน่อยนะ เรียกโอ้โหพูดติดๆขัดๆไปหมดเช้าๆ <laughs> ก็คนมึงตื่นนี่หว่ามาเลย เวโรซีแรปเตอร์ gen 2นะครับเราไม่กลัวอยู่แล้วเราก็จะเล่นอย่างนี้นะครับ <laughs> เอาไม่เข้าแต่ก็เรียก stack ได้โอเค ทีนี้แหละมันต้องใส่ผมเต็ม steam อย่างแน่นอนนะครับมันมี6แล้วว่า <laughs> ถ้ามันอยากชนะนี่มันต้องใส่ยัน6นะครับโจมตี6งับก็ให้เรียบร้อยเพลาโรดอนผมก็ไปแล้วนะครับเฮ้ยตะกี้ถ้าเราป้องกันสักหนึ่งก็ไม่อยู่นะ <laughs> พูดไปงั้นแหละโธ่ โจมตี1โจมตี2ทีนี้กินหมูป้องกัน1ป้องกัน2นะครับตัวนี้แทบไม่มี damage <laughs> มาเลย งับ ยกแรก ก็ตื่นเต้นเร้าใจดีนะถ้ามันไม่ติดมันไม่ตกกลุ่มพรางแล้วซะก่อนนะ <laughs> มาเลย มันเก็บไว้ด้วยอ่ะแต่ก็เท่านั้นแหละโอ้มันถือว่ามีเลือด1,800ไงอาจจะรอดนะครับแต่พูดเลยว่าโอกาสรอดศูนย์นี่นะ กัดก็ให้โมโหจัด <laughs> เรียบร้อย เรียกว่าปล่อยให้ไปนอนหลับสบายเลยนะปึ๊บยกแรกก็ผ่านไปแล้วนะครับดุเดือดจริงๆ JW วันนี้ <laughs> โอ้ต้องขนบรรดานกมาแล้วสินะเราถ้าเราไม่ขนบรรดานกไปนี่สงสัยจะชนะยากนะครับ <laughs> ต้องล็อกอื้อๆเลยอะ <laughs> เอ้ย เรามีนกกี่ตัววะเนี่ย เอาแบบที่ชนะชัวร์ๆเลยดีกว่านะครับ เอาตัวนี้ไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันเปลี่ยนตัวมายับเราตายนะตัวนี้เอาไปไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ไปนะครับ นก2ตัวแล้วก็ต้องกินพืชสักตัวหนึ่งที่มันแบบว่า โคตรจะแข็งแกร่งก็จะแข็งแกร่งเลยดีกว่า เฮ้ยแต่เลือดก็ต้องมีนะถ้าเลือดไม่มีนี่ เอานี่แหละเอานี่แหละตัวนี้แหละกำลังไหวปะ <laughs> มันเลย สโคสุคัตแม่งเท่จัดๆเลยว่ะอยากได้เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อ๋อเปลี่ยนตัวมาเราก็ไม่ตายโอเคเก็บไว้ <laughs> พร้อมเปลี่ยนตัวมันเหลือ stack หนึ่งไงครับมาเลยใส่เข้ามาไม่กล้าละสิ ฉันเองก็ยังไม่กล้าเหมือนกัน <laughs> ป้องกันหนึ่งนะครับ ถ้ามันเก็บเอาไว้ล่ะเราซวยนะ เก็บไว้สอง อันนะไม่เก็บไว้อันนะ โอเค <laughs> ทีนี้ stack เราก็จะเดินหน้าไปสองแล้วนะ คราวนี้แหละประเด็นนะครับ คราวหน้ามันก็จะมีจาก2 3ก็เป็น5นะครับเป็น5ผมก็จะป้องกัน1 2 3นะครับแล้วเก็บไว้2อันแน่ฉันรู้ว่าได้ต้องมี5 <laughs> ตะกี้โจมตีก็ดีอ่ะโถ่เอ้ยหนี แต่รอก่อนให้มันหมดสแต็กไปนะครับ <laughs> ตายซะเถอะอย่าอยู่เลย อยู่ไปก็หนักโลก <laughs> ไปเลยจัดการนกอ้วนของเรา <laughs> บินไปแล้วพุงกระแทกเรียบร้อย โหเท่2ตัวเลยอะ <laughs> ตัวเขียวปือเหมือนกันเลยปะโถเอ้ยมาเลยเอามันเปลี่ยนตัวนะครับ เปลี่ยนตัวก็เหลือเอาไม่ให้มองด้วย <laughs> เปลี่ยนตัวมันก็เหลือ3นะผมมี7เปลี่ยนตัวเหมือนกันโอเค <laughs> เปลี่ยนตัว1 2 3 4 5เอาให้หมดไปเลยนะครับ เอามันเก็บไว้ตัวหลังตายก็ช่างตายอยู่ดีโอเค เราไม่กลัวนะครับเรายังมีบรรดานกอยู่เพียบ <laughs> มันเลยแกมี7แกก็ล้มข้าไม่ได้ง่ายๆหรอกจะบอกให้โจมตี4มันเหลือไว้3นะครับ โอเคผมตาย <laughs> แต่ฉันมี5 <laughs> ชนะอยู่ดีนะครับจัดการมัน ขอหอยมากอย่ามันไว้ มันบังอาจไม่นะตีเพื่อนเรา เหมือนจะฉลาดนะครับ แต่ว่า stack ถ้ามันเหลือ stack หนึ่งนี้ผมก็ลำบากเหมือนกันนะครับ โอเค นี่พอชนะก็คุยได้นะครับยก2ก็ผ่านไป เบรกเกมเสิร์ฟหน่อยดีกว่า <laughs> มาเก็บตังค์หน่อยนะครับช่วงนี้แม่งโคตรยากจน <laughs> พูดตรงๆเลยนะครับ ขอเก็บตังค์สักนิดนะเหลือ8ล้านฝ่ายเองนะครับ ถามว่าเอาตังค์ไปทำอะไรล่ะ ก็เหมือนทุกคนนั่นแหละเอาไปแลกนู่นแลกนี่แลกนั่นนะครับแลกสารพัดสารเพนะครับแต่ว่าก็มีอาหารอยู่27ล้านนะครับก็ประมาณนี้แหละอ่ะไป ต่อกันดีฟ้า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับ มายกสุดท้ายแล้วนะ <laughs> ค่อยแบบว่ากลมกล่อมหน่อยนะครับ <laughs> แต่เราก็ไม่เหลือไดโนเสาร์ที่จะใช้ตีไอ้นั่นแล้วอ่ะ ผมก็เลยต้องไปตีเย็นๆแล้วไงเรื่องของเรื่องก็ประมาณนี้ไดโนเสาร์ผมมีหลายชุดอะมีเยอะไปอะ <laughs> เอาทีเล็กไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ โอเคก็น่าจะไหวแล้วล่ะไปลุย JW ต้องเป็นของเราอย่างแน่นอนนะครับ <laughs> เพราะเราจะยอมไม่ได้นะครับ เลงก่อนขอเลงก่อนเฮ้ยเราเอาน้ำมาไม่สันทัดเลยว่ะโหน่าจะเอาแบบ มาตูมเดียวแล้วมันตายไปเลยนะมันจะดีฝ่านะครับ ปล่อยตูมไปก่อน <laughs> เล่นมันง่ายๆอย่างนี้ไปก่อนโอเค มาเลยทีนี้มันมี2นะแต่ว่ามันเปลี่ยนตัวแน่ๆผมเดานะครับเปลี่ยน โอเค เราก็จะเปลี่ยนตามมันไปนะครับ เปลี่ยนตาม <laughs> มันมี1นะครับแต่ผมก็จะเลือกที่จะมันมี1ใช่ไหม ถ้ามันเก็บตัวหลังแล้วเปลี่ยนมาอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคมันมี3ผมก็ไม่ตายนะครับถ้ามันเปลี่ยนตัวเหลือ2ผมก็ไม่ตายไงผมคำนวณมาแล้วนะครับโจมตี2นะครับเหลือไว้1โอเค ทีนี้เรามึงตาย <laughs> เหลือไว้1ใช่ไหม1 2 3เลยเหรอ โอ้ยต้องเผื่อ stack มันด้วย4เลย โอเคเรียบร้อย งำตายโหปรับได้ตัวหนึ่งนะก็โคตรดีใจละ <laughs> ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะไงเรื่องของเรื่องนะ นี่มันต้องโจมตีเรา2เหลือ stack 1 <laughs> เปอร์เซ็นต์ชนะยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่นะครับ ไม่นะแลกกันคนที่คนละ stack กันไปเลยให้มันรู้ใครเป็นใครนะครับ มันเหลือ1แล้วโอ้โหเราต้องโจมตียัน3เลยเหรอเฮ้ยตัวนี้มีเลือด1,000 เดียว1 2 1 2 3แล้วก็เก็บไว้1โอเคโอ้โหมันเก็บไว้เพื่อนตัวหลังด้วยโหดจัดโหดจัด มันรู้เลยว่ามันจะต้องตายนะครับมีการเก็บไว้เพื่อนตัวหลังด้วย <laughs> เราก็เก็บไว้เพื่อนตัวหลังเหมือนกันเพราะเราก็รู้ว่าเราจะตายนะครับจบตี4เหลือไว้1อีก รู้มากไอ้พวกรู้มากทั้งหลาย <laughs> มาเลย <laughs> นี่มันจิ้งเหลนชัดๆจัดการมันจิ้งเหลนลูกพ่อ <laughs> บิดมันอะไรจะไม่กลัวงับเขาเฮ้ย ไม่นะเรียกว่ากระเด็นโอ้โหหลังสวยว่าเพิ่งเห็นนะเนี่ย <laughs> โอเคชนะนะครับ แคนเวนเตอร์ <laughs> ตะกี้ตัวตะกี้มันชื่อแคนเวนเตอร์ <laughs> น่าจะถูกนะแคนเวนเตอร์นะ <laughs> แล้วถูกผิดยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับก็อยากเรียกให้ถูกกันแหละแต่ผมว่าชื่อนี้แหละ อ่ะ500ชัวร์ ปัด แต่ก็อยากได้พันเหมือนกันนะเรื่องของเรื่องเฮ้ยพันโอ้100เหมือนเดิมมาเถอะเอ้ยก็ยังหนีชะตากรรม500ไม่พ้นนะครับ <laughs> แข่งกี่ทีกี่ทีก็ได้500ว่ะปะโถเอ้ยเคยได้มากสุดเลยนะ650ผมก็โคตรดีใจเลย650เนี่ยคือน้อยสุดมัน500ไงเราได้650จะดีใจไหมล่ะ ผมโคตรดีใจอ่ะแต่ว่าผมก็จะไม่ใช้นะครับ750แบงค์เขียวนะครับไม่คุ้มแน่นอนเพราะว่าได้แค่500นะครับอ่ะยังไงก็ ถือว่าคลิปวิดีโอนี้มันก็เริ่มยาวพอสมควรแล้วก็รู้สึกมันรู้สึกกลมกล่อมแล้วนะ ก็สร้างความบันเทิงให้ทุกคนแล้วนะก็ยังไงถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ ถ้าใครแบบได้ JW เป็นพัน ฝากคอมกันด้วย ไม่อิจฉาเลย <laughs> บอกเลยขอบอกว่าไม่อิจฉา ถ้าใครได้น้อยผมได้น้อยเหมือนผมนะก็พูดได้อะไรได้นะครับก็จะรู้สึกเศร้าใจเหมือนกันนี่แหละ <laughs> แล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปของผมนะเช้าๆก็เอากันแค่นี้แล้วกันนะครับส่วนวันนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะ ตอนนี้นะ <laughs> อาจจะไปลงบ่ายๆเที่ยงๆนะ see you again ทุกคนนะครับแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs>